สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ยนต์ทิวทัศน์ทางรถไฟลาวจีน ข้ามน้ำผ่านเขาในจีน ครับมีข่าวจากสำนักข่าวซินหัวนะครับ ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของ 12 ปันนายูนานนะครับชวนชมทัศนียภาพอันงดงามของสองข้างทางรถไฟจีนลาวนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศจีน ความยาว 508 กิโลเมตร ซึ่งมีจุดต้นกำเนิดจากเมืองอิ้วซีมณฑลอิ๋วหนานนะฮะหรือว่ายูนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านเมืองฝูเอ๋อแคว้น 12 ปันนา กลุ่มชาติพันธุ์ไทย และจบที่โหมฮั่น เมืองพรมแดนของจีนและก็ลาวนะครับ เรามาดูทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ ก็สองข้างทางก็ยังเป็นทิวเขาแม่น้ำนะครับ แล้วก็ลอดอุโมงค์สวยงามมากจริงๆนะครับ ซึ่งในลาวก็คงมีทัศนียภาพที่ไม่แตกต่างกันนะครับ ซึ่ง 12 ปันนานะครับก็อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ยังเป็นเมืองเกษตรกรรมที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติงดงามมากนะฮะซึ่งเชื่อมต่อกับทางเหนือของประเทศลาวนะครับ ซึ่งหวังว่าเมื่อโควิดจางลงนะครับ การเปิดการท่องเที่ยวของประเทศลาวนะครับ แล้วก็ประเทศข้างเคียงได้เปิดขึ้นนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจ และเชื่อว่าทั้งคนลาวและคนต่างชาติในหนึ่งครั้งของชีวิต จะต้องไปยลโฉมเส้นทางนี้ให้ได้ครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ